โอ้ โหจัดร้าน
ทำไมไม่เรียกลูกค้า
อะไรครับคุณพี่ พี่ไปไหนครับเนี่ย
พี่จะไปฉลอง
ฉลองอะไรพี่
งานเลี้ยงปาร์ตี้เล็กๆใช่
ปาร์ตี้เล็กๆพี่มาเดินทำอะไรแถวนี้ครับ
พี่ก็อยากได้โทรศัพท์สิคะ
อ๋อพี่จะเอาไปถ่ายรูปว่างั้นเถอะ
เอาไปถ่ายรูปที่เหมาะสมเอาเครื่องเล็กๆไปแรง
ไม่ต้องเล่นสเปคอะไรเหรอเอา
เอาแต่ iPhone เท่านั้นนะคะคุณพี่
อุ้ย iPhone อย่างเดียวด้วยสิโหตายแล้วนี่เลยครับนี่จัดให้ครับตัวนี้ตัวเล็กสเปคแรงแบบว่าจับปุ๊บวิ่งปั๊บ
ไหนครับพี่
นี่ครับผม
ไหนครับ
เห็นไหมครับ
ไหนครับ
เห็นไหมครับ
ไหนพี่
เห็นไหมครับพี่
ไหนอะครับพี่มองไม่เห็นอะไรเลย
นี่ครับพี่
ไหนพี่
นี่ครับพี่
ไหนพี่
โอ้ยผมก็ส่งอยู่ตั้งนาน
โอ้นี่เหรอ
ครับ
นี่นะเอานี้แหละพี่เอานี้
เอานี่เลยนะครับ
จ้ะ
พี่มาหันหน้าคุยกับผมหน่อยไม่ได้เหรอ
ไหนครับพี่
เอานี่นะพี่นะ
เอานี้แหละค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจัดการติดฟิล์มให้โอ้พี่
เอาแว่นไปไหนแล้วแว่น
แว่นอยู่นี่พี่โอ้โหเดี๋ยวจัดการติดฟิล์มให้เลยนะครับนี่ครับ iPhoneX นะครับผมลูกค้าก็มาจัดเลยนะครับผมราคา